ปลูกรักนี่เราฟังกันตลอดแล้วเนาะ
เพลงรอวัน
เอาเพลงที่เข้ากับบรรยากาศด้วยอ่ะรอวันเพลงนี้ดีกว่าก่อนดีกว่า ถ้าเราลอง หงายกล้องไปที่เมฆนิดนึงนะครับ นี่แหละฮะคือต้นเหตุของเพลงหากรักที่ทำให้พี่อ๊อดแต่งเพลงนี้คือพี่อ๊อดคิดยังไงรู้ไหมฮะพี่อ๊อดมีความรู้สึกว่า เมฆเนี่ยเวลาเรามองไปเราก็จินตนาการว่ามันเป็นกระต่ายมันเป็นเต่ามันเป็นนกใช่ไหมฮะหรือมันเป็นรูปคนอะไรก็ตามแต่ แปลกการจินตนาการภาพแบบนี้ในสมัยที่เราเป็นเด็กรู้สึกว่าทุกอย่างเราจินตนาการได้ง่าย แต่เมื่อเราโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ มีความรู้สึกไหมฮะว่าเรามองท้องฟ้าทีไรเราจะมองให้เป็นนกเราจะมองให้เป็นคนเราจะมองให้เป็นอะไรมันช่างยากจริงๆเดี๋ยวขออนุญาตปัดมดก่อนอุ้ย โอเค นะครับก็ลงอยู่ในเรือนี่แหละ แล้วมันก็เป็น เหตุที่ทำให้พี่อ๊อดแต่งเพลงหากรักขึ้นมานะครับ คือเมฆไม่สามารถที่จะคงสภาพอยู่ในสภาพเดิมได้เพราะลมก็จะพัดเขาใช่ไหมให้เปลี่ยนรูปร่างไป ก็เลยเป็นที่มาของความรักที่มัน คนที่เรากำลังที่เราจะตามหาคนที่เรารัก บางทีมันก็เป็นอะไรที่ยากเย็นเหลือเกิน โดยเฉพาะต้องบอกว่าคนที่เรามอบความรักให้กับเขานะฮะก็ขอมอบเพลงนี้อ่ะ หากรัก เป็นเหมือนเมฆลอยไป ในฟากฟ้า กว้างไกลตา ไม่หวนมา ลมยังพา เมฆน้อย เลื่อนลอยไป ดังฉัน มั่นหมายละปองเธอ ละเมอเพลอรักหมดใจ อู้นก รักเธอเท่าไร รักมากแค่ไหน โปรดอ่านใจ ของฉันดู โอ้เข้าเลยกับเพลงนี้อ่ะถ่ายนกเลยครับ หากฉันเป็นนก จะติดตามเมฆน้อยที่ล่องลอย ลับไป ฟากฟ้า มืดมนเพียงไหน ไม่หวั่นมาอีกแล้วครับ หวัง ไเอกครับ คงสักวัน อาจได้ เจอ โซโล่ครับ แตวแตว ดาดาลาลา ลาลา ลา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  ลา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  ลาลาลา ลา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  หากฉันเป็นนก จะติดตามเมฆน้อยที่ล่องลอย ลับไป ฟากฟ้า มืดมนเพียงไหน ไม่หวั่น หวั่นไหว คงสักวัน อาจได้ เจอ หวั่น ไหว คงสักวัน อาจได้ เจอ